ตอนที่สี่ ประปาภูเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเหลียงไห่ก็สามารถรวบรวมคนมาได้สิบคนเป็นชายแปดคนหญิงสองคนรวมเมิ่งจื่ออี้และสองสามีภรรยาก็เป็นสิบสามคนทุกคนก็ต่างมีความหวังว่าจะมีน้ำไว้ใช้ไม่ต้องปีนเขาให้ลำบาก ในเมื่อทางการไม่ยอมช่วยเหลือเช่นนั้นพวกเขาก็ต้องลงมือทำกันเองถึงแม้จะไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไรแต่ก็ดีกว่าไม่ทำสิ่งใดเลย แอ่งตาน้ำผุดขึ้นตามธรรมชาติที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่เคยแห้ง แต่เพราะฝนไม่ตกจึงทำให้ไม่มีน้ำไหลลงจากยอดเขาลงมาสู่พื้นราบทำให้คลองเล็กๆที่รับน้ำจากด้านบนค่อยๆแห้งไป ส่วนน้ำในคลองหลักก็เหมือนว่าถูกตัดขาดไม่ปล่อยน้ำมาหากเป็นเช่นนี้ต่อไปชาวบ้านอีกฝั่งก็จะไม่มีน้ำให้ใช้เดือดร้อนกันไปอีก การทำประปาภูเขานั้นหากเป็นยุคปัจจุบันคงไม่มีปัญหาเพียงต่อท่อ พี วี ซี ลงมาก็ทำได้แล้ว แต่สำหรับในยุคโบราณนั้นก็ยุ่งยากขึ้นอีกเพราะต้องตัดไม้ไผ่มาทำเป็นท่อต่อกันลงมาจำนวนสักสองท่อก่อนน่าจะเพียงพอให้ใช้ดื่มกินสำหรับชาวบ้านทั้งยี่สิบกว่าหลัง จากตีนเขาขึ้นไปยังตาน้ำนั้นน่าจะประมาณ สองพัน กว่าเมตรได้โดยกะจากการเดินเท้าวันนั้นไม่น่าเกินนี้เช่นนั้นแล้วก็ต้องใช้ไม้ไผ่จำนวนเกือบสองร้อยลำ การที่เลือกไม้ไผ่ทั้งลำไม่ผ่าครึ่งเพราะจะช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานของมัน เลือกตัดเฉพาะต้นไผ่ลำใหญ่ๆแล้วก็มีมีอายุนะเจ้ากะ เพราะถ้าหากเราเอาไม้อ่อนไปมันจะแห้งทำให้ลำกล้องมันหดใช้งานได้ไม่นานเมิ่งจื่ออี้เอ่ยบอกกับทุกคนลำนี้ได้ลำนี้ก็ตัดได้เมื่อคืนนางนั่งคำนวณมาแล้วว่าต้องใช้ขนาดเท่าไหร่แต่ต้นไผ่ลำไม่เท่ากันจึงต้องมาวัดหน้างานอีกทีเรื่องแค่นี้วิศวกรหญิงสาขาการออกแบบยอดเยี่ยมสามปีซ้อนสบายอยู่แล้ว ลำใหญ่นี้ทำเป็นข้อต่อตัดแบบนี้แล้วเจาะตรงกลางออกเมิ่งจื่ออี้อธิบายและทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆดู พอสายๆชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างมาช่วยอีกสิบคนทำให้มีจำนวนคนเพิ่มขึ้นโชคดีที่หมู่บ้านนี้มีอาชีพทำเกษตรเข้าป่าอยู่แล้วจึงไม่มีปัญหาเรื่องการตัดการเจาะแต่ละคนรู้งานเพียงแค่อธิบายก็เข้าใจ ขั้นตอนที่ยุ่งยากที่สุดก็คงเป็นการเจาะคว้านปล้องไม้ไผ่แต่ด้วยความชำนาญของแต่ละคนจึงลำไหนทำเสร็จก็ทยอยขนลำเลียงขึ้นไปยังแอ่งตาน้ำจัดเรียงลงมาเป็นแถวยาวเพื่อวัดว่าจะพอดีหรือไม่จะได้ทำเพิ่ม อาอีขั้นตอนต่อไปต้องทำอย่างไรเหลียงไห่เอ่ยถามเมื่อตอนนี้มาถึงแอ่งตาน้ำแล้ว เขาอยากรู้เหลือเกินว่านางจะทำต่อไปเช่นไร ขอยืมสิ่วกับค้อนหน่อยเจ้ากะจืออี้ยิ้มแล้วนั่งลงกับขอบหินของแอ่งจัดการใช้สิ่วเจาะเป็นร่องให้พอดีกับลำไม้ไผ่ป้องกันการเคลื่อนย้ายจุดที่นางวางนั้นเป็นน้ำตกลงมาพอดี เมื่อได้ตามขนาดก็นำท่อไผ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดสิบเซนติเมตรวางลงไปใช้มีดบากท่อให้บางเพื่อที่น้ำจะได้ไหลเข้าง่ายๆใช้ซี่ไม้ตอกผ่านลำท่อเพื่อยึดติดกับหินกันเลื่อนหลุดแค่ท่อแรกน้ำก็ไหลเป็นทางยาวโผล่ไปปล่อยท่อทำให้กลุ่มชาวบ้านที่ขึ้นมาด้วยกันร้องเฮด้วยความดีใจ นี่มันทำได้จริงด้วยชายคนหนึ่งเอ่ยอย่างดีใจและตื่นเต้นไปด้วยอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วตรงปลายทางน้ำจะไหลเช่นนี้หรือไม่ เอาข้อต่อมาตอกเข้าไปแล้วเอาท่อไผ่ลำใหม่มาสวมทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงตีนเขาทุกคนต่างพยักหน้าเข้าใจทำตามที่นางบอกคนที่เหลือช่วยกันยกก้อนหินทับดันเอาไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้มันไหลลงไปเจ้ากะ ลำไผ่สองท่อถูกติดตั้งแล้วต่อยาวลงไปเรื่อยๆจนถึงตีนเขาซึ่งจะมีจุดพักน้ำเดิมเป็นแอ่งรองรับน้ำจากภูเขาเวลาน้ำหลากทุกคนช่วยกันไล่ตรวจสอบดูอีกครั้งว่าจุดไหนมีปัญหาน้ำไม่ไหลบ้างค่อยๆไล่ยาวลงไปพอใกล้ถึงตีนเขาก็ได้ยินเสียงคนกลุ่มที่รอด้านล่างร้องตะโกนดังออกมาว่า น้ำไหลแล้ว คนด้านบนก็แสนจะดีใจรีบเดินลงไปสมทบกับคนด้านล่างเมิ่งจื่ออี้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในที่สุดก็เสร็จสักทีทีนี้ก็ไม่ต้องปีนเขาขึ้นมาเอาน้ำกันแล้ว อาอีพวกเราทำได้แล้ว เจ้าเก่งมากจริงๆเหลียงไห่เอ่ยชื่นชมหญิงสาวจากใจ เจ้ากลับไปด้านล่างกันเถอะ บริเวณจุดพักน้ำกันด้วยสายตาแล้วน่าจะลึกแค่เมตรกว่าๆหากเต็มจากตรงนี้น้ำก็จะล้นทะลักไหลไปตามร่องน้ำซึ่งผ่านหลังบ้านของนางพอดี แต่เพราะความแห้งแล้งทำให้มันแห้งขอดเห็นพื้นดินสีขาวและเศษกรวดมากมายยามที่สายน้ำไหลลงไปจึงถูกดูดกลืนหายไปในพริบตาแต่นั่นก็คือเป็นเรื่องปกติเชื่อว่าหากมีน้ำไหลตลอดดินดูดเอาความชื้นเพียงพอก็จะอุ้มน้ำได้แล้ว แม่นางเมิ่งเจ้าเก่งจริงๆขอบคุณที่ช่วยพวกเราชายรูปร่างท้วมใหญ่เอ่ยพร้อมกับปรบมือให้คนอื่นๆจึงทำตามบ้างเสียงกล่าวชื่นชมดังไม่ขาดสาย ใช่ข้าคนเดียวเสียเมื่อไหร่พวกท่านต่างหากที่เป็นแรงสำคัญทั้งตัดไม้ทั้งแบกหาไม่ได้พวกท่านข้าคนเดียวก็ทำไม่ได้หรอกเจ้ากะ นางไม่อาจรับเอาความดีนี้เพียงลำพังหรอก แต่ถ้าไม่ได้ความคิดของเจ้า พวกเราก็คงต้องปีนขึ้นไปบนนั้นตลอดท่านป้าร่างอ้วนเอ่ย ใช่แล้วต่อไปนี้ข้าก็ไม่ต้องแบกถังน้ำหนักน้ำหนักเพื่อมาให้เมียอาบอีกแล้วคำพูดของท่านลุงอีกคนทำให้ทุกคนหัวเราะชอบใจ ขอบคุณทุกท่านที่เชื่อใจข้าเช่นนั้นตอนนี้เราก็นำน้ำไปใช้กันเถอะสิ้นคำพูดทุกคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านเพื่อนำภาชนะมารองน้ำไปใช้บางส่วนภรรยาก็นำมาเตรียมเอาไว้แล้ว ท่านแม่ขอรับข้านำกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ถังไม้มาแล้วซางมู่ช่างแสนรู้แบกถังไม้สองถังมา ส่วนซางซิงและซางอู่นั้นถือกระบอกไม้มาคนละกระบอก พวกเจ้าทุกคนฉลาดจริงๆเย็นนี้ข้าจะทำซุปเห็ดหูหนูดำให้กินกินเผือกอย่างเดียวอาจทำให้เด็กๆเบื่ออาหารได้แต่ต่อนนี้ไปพวกเขาจะไม่ได้กินแค่เผือกนึ่งเผือกเผาอีกแล้ว เย้เราจะได้ซดน้ำซุปร้อนๆแล้วซางมู่เอ่ย ซุปเห็ดอร่อยจริงหรือท่านแม่ซางซิงตื่นเต้นอยากชิมแล้ว ข้าหิวแล้วซางอู่ว่าเจ้าก้อนคนนี้เรื่องกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเช่นนั้นเรามารองน้ำกลับบ้านกัน เย็นนี้จะได้อาบน้ำให้ชื่นใจระยะทางจากบ้านมาถึงตีนเขาไม่ไกลมากน่าจะสิบเมตรได้ ย่นระยะทางไปได้เยอะ เยสี่คนแม่ลูกกระโดดโลดเต้นดีใจทำเอาลุงป้าน้าอาแถวนั้นยิ้มด้วยความเอ็นดูนับถือน้ำใจของคนเป็นแม่ที่ต้องทนลำบากเลี้ยงลูกสามคนตามลำพัง สามีนางก็ช่างใจร้ายเสียจริงหายหน้าไปถึงสี่ปีไม่โผล่มาอีกเลย การจะมีน้ำให้อาบเพียงพอจำต้องเดินหลายรอบทำเอาร่างบอบบางปวดไหล่ไปหมดเห็นทีนางจะต้องหาทำเครื่องทุ่นแรงสักหน่อยแล้วให้เดินไปตักน้ำแล้วหับกลับบ้านอย่างนี้คงไม่ไหวแน่ ท่านแม่ข้าทุบให้ท่านนะซางมู่เห็นมารดานวดไหล่คลายความเมื่อยจึงเอ่ยอาสากำมือแล้วทุบไปที่หลังให้เบา ดีจังเลยขอบใจมากนะเสี่ยวมู่ ข้าช่วยนวดขาให้นะเจ้ากะท่านแม่ซางซิงก็มาเอาใจนวดขาให้ ส่วนซางอู่นั้นเลียนแบบพี่ๆนวดขาอีกข้างแต่มันรู้สึกจักจี้เสียมากกว่าจึงทำให้นวดไปขำกันไปพอแล้วแล้วขอบใจทุกคนมากทำไมเด็กน้อยพวกนี้ถึงได้น่ารักเอาใจแบบนี้นะแล้วนี่จะไม่ให้หลงรักได้อย่างไร ข้าอยากให้ท่านแม่อยู่กับพวกเราไปนานๆซางมู่เอ่ยวันนั้นที่ท่านแม่ล้มลงไปเขารู้สึกไม่ดีเลยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ข้าก็เช่นกันซางสิงว่า ข้าด้วยซางอูเลียนแบบพี่ๆแน่นอนข้าจะต้องอยู่กับพวกเจ้าตลอดไปแน่ๆ ไม่ต้องห่วงหากวันนั้นวิญญาณของเธอไม่เข้าร่างนี้จะเป็นอย่างไรนะหากเจ้าของร่างตายไปจริงๆเด็กน้อยทั้งสามชีวิตจะอยู่กันอย่างไรในช่วงที่ทุกบ้านก็ลำบากกันไปหมด ข้ารักท่านแม่ทั้งสามคนเอ่ยแล้วสวมกอดมารดาแน่น ต่อไปให้แทนตัวเองว่าลูกเวลาคุยไม่เอาข้าแล้วและก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าขอรับไม่ว่าจะคุยกับใครรู้หรือไม่เด็กๆพยักหน้าเข้าใจ ลูกเข้าใจแล้วขอรับซางมู่พูดแล้วยิ้มแฉ่ง เจ้ากะท่านแม่ซางซิงยิ้มจนตาหยี อืมเสี่ยวซิงเป็นหญิงหากแทนด้วยชื่อตัวเองก็น่ารักดีนะซางซิงไหนลองแทนตัวเองว่าซิงซิงสิ ซิงซิงหรือเจ้าคะท่านแม่เด็กน้อยเอ่ยแล้วมองมารดายิ้มแฉ่ง งื้อนี่มันจูจูกับมูมูตอนอ้อนกินข้าวไม่ผิดเลยแต่เด็กเหล่านี้น่ารักกว่าเป็นไหนๆนี่นางกำลังหลงเด็กน้อยทั้งสามคนใช่ไหมขุนต้องขุนให้อ้วนกว่านี้ ทุกคนเก่งมากต่อไปข้าเออ แม่จะพาไปแช่น้ำกันนางก็ต้องแทนตัวเองว่าแม่เหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้คลอดมาเองแต่ก็รู้สึกรักและผูกพันกับเจ้าก้อนทั้งสามคนเหลือเกิน เย่